สวัสดีครับผมเต้เอ็กเซนไฟเออร์นะฮะ ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Minecraft ใน Let's Play ของผมนะครับ นะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเปิดใช้งานฟาร์มทองอัตโนมัติของเราเลยนะฮะ นี่ครับ อื้อหือใหญ่โตมาก เดี๋ยวเราไปจุดไอประตู Nether Portal ขนาดใหญ่กันนะฮะ เดี๋ยวอันดับแรกครับ เดี๋ยวเราลงมานี่ก่อนนะฮะ นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะขุดตรงนี้ออกเนาะ แล้วก็ใส่ไอ้นี่เข้าไป hopper นะฮะ โอเค ให้หันหน้าไปทางนี้ เยี่ยมนะครับ โอเค จากนั้นก็ใส่ตรงนี้ครับ ปึ๊บปึ๊บกันไม่ให้ pigman ออกมานะฮะ แล้วก็ใส่กระจกเพื่อให้มองเห็นข้างในนะฮะ โอเค เยี่ยมนะครับ โอเค เดี๋ยวเราต่อตัวขึ้นไปนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปจุด Nether Portal กันนะครับ โอเคครับ ขึ้นมาข้างบนนี้แล้วนะฮะ เดี๋ยวผมไปเริ่มจุดกันเลยก็แล้วกันเนาะ จุดไฟเลย อ่า อันดับแรกนะฮะ เราต้องจุดข้างในก่อนนะครับ โอเค เวลาตอนกลับออกมาข้างนอกมันถึงกลับง่ายไง เออ โอเค เฮ้ย ผมกลัวผมตกมาก ไม่ได้ขึ้นมานานนะฮะ โอเค เฮ้ย pigman เริ่มเกิดแล้วครับ เห็นไหมอ่า เยี่ยมมากนะครับ ชึบ อ่า เปิดไปที่รับประตูครับ ปึ๊บ เยี่ยม สวยงามมาก ชึบ โอเค ไปครับ ยาวๆ เยี่ยมยอด โอเค จากนั้นจุดตรงนี้ครับ อื้อหือ มันใหญ่มาก ดูดิ <laughs> โคตรจะใหญ่ โอเคครับ ปึ๊บ ทุกอันน่าจะจูดหมดแล้วเนาะ ยกเว้นขอบนอกนะฮะ โอเค จูดให้ครบทุกอันครับ คือถ้าผมออกจากตรงนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวมันเด้งเข้าไปใน Nether นะฮะ ชึบ โอเค ขุดออกก่อนนะครับ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ แต่ว่าเร็วๆหน่อยก็ดี ชึบ น่าเห็นไหม เออ สวยงามมากครับ นี่ครับ สุดยอดมาก โอเค เดี๋ยวไปชั้นสองนะฮะ ไปลงไปยาวๆครับ เออ เราต้องทำแบบระมัดระวัง ไม่งั้นมีเหลืองแน่นอนนะฮะ อือหือ ซอมบี้ pigman นายนี่ลงไปเลย ลงไปเลย เออ ลงไป เออ นั่นแหละ สวยงามมาก เออ ไหลไปตามน้ำซะ <laughs> โอ้ ตกใจหมด นึกว่าอะไร โอ้ ดีนะมันไม่ตีผม ถ้าตีผมนี่ผมนี่ตกเลยครับ <laughs> โอ้ ดีแล้วที่มันไม่ตีนะฮะ อืม เออ ช่วงนี้นะครับ ผมก็ไม่ค่อยสบายนะฮะ ก็เลยไม่ค่อยทำคลิปลงนะครับ แล้วก็ผมได้ไปรอดอด้วยเด็กนะครับ มันก็เลยนะ ทำลงเฉพาะวันศุกร์เสาร์นะครับ อืม โอเค นะฮะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ถ้าผมกลับมาจากรอดอแล้วผมหายดีแล้ว เดี๋ยวผมนะทำให้ดูแบบรัวๆเหมือนเดิมนะฮะ นะครับ โอเค ต่อไปครับ นะ <laughs> มี pigman ตกตายตรงนี้ตัวหนึ่ง เห็นน้องๆบางคนก็จะบอกว่ามันจะติดตรงนี้ใช่ไหม ก็ใช่ครับ มันจะติดตรงนี้ครับ นะ แต่ว่าเดี๋ยวตัวใหม่มันก็ตกลงมาเหมือนเดิมนะฮะ เดี๋ยวมันก็ อ่า ไหลไปเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับ อืม ไม่ต้องห่วงนะครับ เห็นไหม ตัวนั้นมันก็เริ่มไปแล้วนะฮะ นี่เห็นไหม เออ เห็นไหม มันก็จะเริ่มไหลไปทีละนิดทีละหน่อยของมันเองครับ ไม่ต้องห่วงครับ อืม โอเค จุดไปเรื่อยๆ เอาไปเปิดเฉยเลย <laughs> เออ ชึบ โอเค pigman ก็เริ่มตกแล้วนะฮะ ก็เป็นเรื่องที่ จี จี มากนะครับ อืม ข้างบนก็จุดหมดแล้วเนาะ โอเค สวยงามมากครับ ทีละนิดทีละหน่อยเดี๋ยวก็ได้เอง ชึบ โอเค เยี่ยมมาก เออ เห็นไหม มันก็จะเริ่มตกลงไปแล้วครับ นี่ครับ อ่า มาดู pigman ตัวนี้นะ มันก็จะเริ่มไหลไปทีละนิดทีละหน่อยของมันเองครับ ไม่ได้ ไม่ต้องไปเร่งมันนะฮะ นะครับ เอ่อ ผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะฮะ ถ้าเกิดใครเปลี่ยนพื้นที่มันอยู่ตรงน้ำไหลนี่เป็นบล็อกน้ำแข็งได้จะดีมากนะครับ นะ จะเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะ เพราะว่ามันจะช่วยให้ monster ไหลเร็วด้วย แล้วก็ item ไหลเร็วด้วยนะฮะ นะครับ บางทีนะ โอเค ปึ๊บ เยี่ยม เอ่อ ทุกอย่างก็ค่อนข้างที่จะ perfect นะครับตอนนี้ โอเค เดี๋ยวผมจุดตรงนี้แล้วผมรีบเพ่น ไม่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  เปิดตรงนี้ขึ้น โอเค นั่นแหละ แล้วก็จุด ปึ๊บ เยี่ยม ลงมาปิด นั่นแหละครับ ชึบ เปิดสลับกลับเข้าไปนะฮะ นะ แล้วมันก็จะไหลมาตามนี่แหละ พวก pigman นะฮะ ไม่ต้องห่วงครับ ยังไงมันก็ไปถึงห้องที่เราจะสังหารมันแน่นอนนะฮะ นี่ครับ มันก็จะเริ่มมาแล้วเห็นไหม อืม มันก็จะไหลมาทีละนิดทีละหน่อยครับ นะ เดี๋ยวนานๆ เดี๋ยวมันก็เยอะเองนั่นแหละนะ เห็นไหม มันก็เริ่มไหลมาแล้วครับ อืม นี่ครับ นะ ตัวนี้ก็จะไหลไปโดนตัวนี้ แล้วมันก็จะผลักกันไปเรื่อยๆนะฮะ นะครับ เห็นไหม อ่า โอเค ก็โอเคเลยนะครับ สำหรับผม นะ แต่ถ้าเกิดเปลี่ยนไอ้แผ่นที่น้ำมันไหลอยู่เนี่ยเป็นน้ำแข็งได้ บล็อกน้ำแข็งได้จะดีมากนะฮะ นะครับ มันช่วยให้พวก pigman ไหลเร็วขึ้นนะ นะครับ โอเค นี่ครับ อืม เริ่มมารวมกันแล้วนะ เดี๋ยวมันก็จะตกลงมาเรื่อยๆครับ อืม ไม่ต้องไปเร่งมันเรื่อยๆ แน่นอนนะฮะ โอเค จากนี้ก็ปล่อยมันทิ้งไว้ได้เลยครับ ยืน เอ เอฟ เค เลยก็ได้นะ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็ได้ทองเหมือนเดิมนะฮะ เห็นไหม เริ่มไหลมาแล้ว ทีละตัวสองตัวครับ นะ อืม ตก นาทีละสิบตัวได้นะ นะ ประมาณนาทีละสิบตัวได้นะครับ อืม น่าจะประมาณนั้นแหละเนาะ นะ มันก็จะติด เห็นมันบางตัวก็จะติดอยู่เนาะ แต่ก็ถ้าเกิดเปลี่ยนเป็นบล็อกน้ำแข็งมันจะโอเคกว่านี้นะ เดี๋ยวผมก็เดี๋ยวหาเวลาไปทำฟาร์มน้ำแข็งก่อนนะฮะ แล้วก็ เอ่อ แล้วก็เปลี่ยนไอ้บล็อกข้างล่างนี้ที่มันติดกับน้ำนะฮะ เป็นบล็อกน้ำแข็งนะครับ เดี๋ยวมันจะได้ง่ายขึ้นไงสำหรับการที่ เอ่อ ไอ้พวก pigman นี้นะฮะ มันจะไหลเร็วขึ้น แล้วก็ item ถ้าตกอยู่ตรงนี้นะฮะ เห็นไหม item มันจะตก เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เอ่อ ถ้าเกิดเป็น item นะฮะ มันก็ถ้าเกิดตกอยู่ตรงนี้อะ แล้วมันก็จะไหลมาตามน้ำเนาะ แล้วจากนั้นครับ มันจะติดอยู่ตรงนี้ครับ นะ ถ้าเกิดเป็นเปลี่ยนเป็นบล็อกน้ำแข็งนะครับ มันก็จะช่วยให้ item ไหลเร็วขึ้น แล้วมันก็จะ ผมว่ามันไปถึงตรงนู้นเลยแหละนะครับ อืมนะถ้าเกิดทำเป็นบล็อกน้ำแข็งได้จะดีมากครับไอ้พื้นรองตรงนี้นะ อืมเดี๋ยวผมค่อยกลับมาอัพอัปเกรดทีหลังก็แล้วกันเนาะนะครับนะเดี๋ยวเอาแบบนี้ไปก่อนละกันนะฮะแบบนี้มันก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับก็ใช่ว่าจะใช้ไม่ได้นะฮะ นี่ครับ pigman ก็มาร่วมกันอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมนะฮะนะครับมันก็มาเรื่อยๆแหละมันก็ นะยืนชั่วโมงหนึ่งก็น่าจะได้ประมาณร้อยกว่าตัวนะฮะก็ น่าจะประมาณนั้นแหละเนาะนะครับ อืม ทิ้งไว้วันหนึ่งน่าจะเป็นพันกว่าตัวก็รวยทองแล้วครับ <laughs> รวยทองแล้วนะ มันก็ไหลมาเรื่อยๆแหละครับนะ เอ่อถึงว่ามันจะติดอยู่ตรงนี้ก็เถอะนะครับ เดี๋ยวบางครั้งเดี๋ยวมันก็เดินไปติดน้ำตรงนี้เดี๋ยวมันก็ไหลไปตามน้ำเองครับไม่ต้องห่วงนะฮะ นะครับ อืมจะเห็นไหมเห็นไหมเออเห็นไหมมันจะเดินไปติดน้ำเองครับนะ pigman มันมีสัญชาตญาณของมันก็คือมันชอบเดินนะฮะ นะครับเห็นไหมแล้วมันก็จะไปไหลไปนะครับแต่ถ้าเป็นบล็อกน้ำแข็งได้จะดีมากนะก็บอกไปแล้วเนาะโอเคนี่ครับตรงนี้ก็ได้ประมาณสิบกว่าตัวแล้วนะฮะยังไม่ถึงไหนเลยนะครับ อืมก็โอเคนะสำหรับผมก็โอเคนะครับ เราจะมืดแล้วเหรอเป็นไรนะ โอเคลงมาข้างล่างนี้หน่อยนี่จะเป็นแบบนี้ครับ อืมเห็นไหม อ่าโอเคแล้วก็คราฟยาฮิวมาปาแบบรัวๆอัดได้เลยนะฮะนะครับของก็จะอยู่ในนี้เนาะอ่าเห็นไหม <laughs> โอเค เออคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็นะจุด Nether Portal นี่แหละ แล้วก็ดู pigman ไหลมาตามน้ำมันก็นะ มันบางครั้งผมดูมันไหลมันก็รู้สึกโอเคนะนะครับเพราะว่าผมทำมันเหนื่อยมาก <laughs> แล้วคราวนี้เออมันดูมันไหลไปตามน้ำมันก็เออเพลินดีนะฮะ นะครับ อืม เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวแจก map ออกไปนะฮะแล้วก็ให้คุณผู้ชมไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับนั่นก็จะมีฟาร์มเหล็กฟาร์มทองนี่แหละเนาะฟาร์มทองนี้ผม สำหรับผมนะใหญ่ที่สุดละในชีวิตที่เคยทำมานะฮะ ใหญ่ที่สุดละนะ <laughs> ใหญ่ที่สุดละนะครับอืม นะเออมีลูกมันด้วยเนี่ย อ่าฮะ สุดยอด โอเคเดี๋ยวผมขอนอนก่อนเนาะนอนทำไมมันวางไม่ได้มันเป็น slab โอเคไปนอนข้างล่างก็ได้เนาะ ไม่อยากให้พวก monster เกิดนะฮะโอเคนอนก่อน โอเค นะครับเอาเป็นว่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะปล่อยไว้สักชั่วโมงหนึ่งก็แล้วกันนะฮะแล้วผมก็จะไป อ่า craft ยาฮิวด้วยนะครับแล้วก็ อ่า มาปาอัดมันนะฮะทิ้งไว้สักชั่วโมงแล้วก็กลับมานะครับไม่รู้ว่าจะได้ทองสักเท่าไหร่แหละนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูไปด้วยกันเนาะ โอเคเดี๋ยวอันดับแรกนะฮะผมอยากตีมันเพื่อเก็บทองมาก <laughs> มันโกรธผมแล้วมันโกรธผมแล้ว โอเคตีรัวๆครับจังหวะนี้ <laughs> มันเยอะจริงๆนะ เออพอทำเสร็จแล้วเยอะมากครับ นอ ตายปุ๊บของก็จะ drop แล้วก็มารวมกันในนี้นะฮะ โอ้เยอะมากๆนะครับ บอกเลยว่ารวยทองแน่นอนถ้าทำฟาร์มนี้เสร็จนะฮะ ทองนี้ไม่ต้องไปหาขุดครับนะเอาจากฟาร์มนี้โดยตรงเลยก็ได้นะครับ ได้ gold ingot มาก็ไป craft เอ้ยไม่ใช่ ได้ gold nugget มาก็ไป craft เป็น gold ingot นะฮะ ก็โอเคมากครับนะ หน้าดาบมันจะเปลี่ยนเป็นเศษทองได้เนาะนะครับ เพราะว่าดาบผมไม่ค่อยใช้เลยนะครับ อืม นะมันเป็นขยะมากนะครับ ดาบทอง นะหน้ามันจะเอาไปเปลี่ยนเป็น gold nugget gold ingot ได้เอออะไรประมาณนี้เป็นเศษทองนะฮะ จะโอเคมาก ผมตีไม่โดนมันเว้ยตรงนี้นะ ตีไม่โดนมันเลย <laughs> ตีไม่โดนไม่เป็นไร โอเค เอาเฉพาะตัวที่โดนก็ได้ อ่านี่ครับ อ่า โอเค นะ ของก็จะมารวมกันในนี้แหละเนาะนะครับ กินแป๊บ มาตีต่อเลย โอเค ผมเสียดายไง นะ ถ้าเกิดผมเดินห่างมันมันก็จะรีเอ้า <laughs> ดาบนี่หายเลย <laughs> ตีเพลินเกิน โอเค ไม่เป็นไรนะ โอเคครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอไปครับไอ้นั่นก่อนก็แล้วกันเนาะเรือเรือเอามาจอดไว้ข้างบนนี้เลยนะ เอ่อโอเค เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอไป craft ยาฮิวก่อนก็แล้วกันเนาะ เดี๋ยวค่อยเอามาปาใส่บล็อก pigman นี้นะฮะ นะครับ โอเค เดี๋ยวผมไป craft ยาฮิวแป๊บนึงนะฮะ กลับบ้านแป๊บ หืม The fuck โอเคครับ มาถึงบ้านสักทีนะฮะ เอ่อ โอเค เดี๋ยวครับยาเลยก็แล้วกันเนาะ เอาไปสัก สักหกขวดเลยก็แล้วกันนะ เออ ชึบชึบชึบ ชึบ โอเค เยี่ยม หกขวดเลยครับ เดี๋ยวไปตักน้ำก่อนนะ อืม โอเค เยี่ยมมาก ทำยาฮิวนะฮะ ก็ทำง่ายๆนะครับ จะทำตามผมเลย นะ โอเค ชึบชึบชึบ Nether wart เลยอันดับแรก อยู่ไหนเนาะ Nether wart อยู่ไหน where is it อ๋อ นี่ไง เอามาสองอัน เยี่ยม โอเค ใส่ลงไปก่อนเลยครับ โอเค จากนั้นก็แตงโมทองนะฮะ เอ่อ แตงโมอยู่ไหนหมดเนี่ย อ่า นี่ไง โอเค มาสองอัน แล้วก็ทอง นะครับ gold ingot สองก้อน อันนี้มา craft เป็น อ่า gold nugget นะฮะ อ่า แตงโมทองคำ รัวๆเลย โอเค ชึบ นี่จะได้มาแล้วครับ อืม เก็บไว้ โอเค จากนั้นก็ใส่ลงไปได้เลยนะฮะ ชึบ โอเค ก็รอให้มัน อันนี้มันเข้าไปนะฮะ ให้แตงโมทองมันเข้าไปในยานะครับ ผสมกัน เออ พูดง่ายๆเลยนะครับ ไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรแหละ <laughs> โอเค จากนั้นก็ใส่ glowstone เข้าไปได้เลยนะฮะ หลังจากที่ ใส่แตงโมทองเข้าไปแล้วนะครับ ใส่เข้าไปเลยนะ อืม เดี๋ยวผมเก็บอันนี้ไว้ก่อน เอ่อ pickaxe ก็ไม่น่าจะได้ใช้แล้วแหละ เก็บไว้ <laughs> เดี๋ยวผมเอาไปฟาดอะไรเล่น เดี๋ยวมันพังอีกนะครับ โอเค เอ่อ เอาที่นอน ไม่ไม่ที่นอนไม่ต้องแหละ ไม่ได้ก่อสร้างอะไร อื เอาอะไรดี เอาไม้มาทำเรือ มีไม้ไหมเนี่ย ยังไม่ได้ไปตัดไม้เพิ่มเลยครับ ไม่มีนะฮะ นะ ก็หลังจากที่นะครับ ปรุงยาเสร็จก็จะได้มาออกมาแบบนี้เนาะ เฮ้ย มันยังไม่เสร็จดีว่ะ เออ นะครับ หลังจากปรุงยาเสร็จก็จะได้ออกมาแบบนี้นะฮะ จากนั้นนะครับ ให้เอาผง gunpowder นะฮะมา แล้วก็ใส่เข้าไปครับ มันจะได้ปลาได้นะฮะ อันนี้มันปลาไม่ได้ มันมันจะจับกินได้นะครับ นะ เพราะฉะนั้นก็นะครับ ทำให้มันปลาได้ซะ โดยการใส่ gunpowder ลงไปนะฮะ เอ่อ ทำให้ผมไม่มีไม้เลยเนาะ โอ้ย ไม้ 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 ไม้ไม่มีเลยครับ เดี๋ยวค่อยไปตัดเอาก็ได้นะ โอเค นะครับ ก็จะได้มาแล้วนะฮะ นี่ครับ ชุบชุบชุบ นี่ครับ อ่า instant heal นะฮะ instant heal สองเลยนะครับ แล้วก็ในรูปแบบของการปายานะครับ โอเค เดี๋ยวผมพาไปตัดไม้ก่อนก็แล้วกันนะครับ แล้วก็สร้างเรือแล้วก็ไปนู่น เห็นไหมดูดิ โอ้ สวยงามมากครับ เป็นสีม่วงเลย เออ โอเค สวยมากนะฮะ เออว่ะ ก็ใช้ได้เลยนะฮะ จังหวะนี้ เฮ้ย เดี๋ยวเราลืมเอาไก่ ไปเอาไก่มาหน่อยครับ ไก่ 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 นี่ไง โอเค เอามาสักชุดหนึ่งครับ เอาไว้กินหน่อย เฮ้ย เฮ้ย ไม่มีดาบ โอเค เดี๋ยวค่อยไปเอาฟาร์มทองก็ได้ ฟาร์มทองดาบโคตรเยอะนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมไปตัดต้นไม้ต้นนั้นนะฮะ เราเดี๋ยวเราคราฟเป็นเรือกันนะครับ โอเค ไปว่ายน้ำ ถ้าผมมีไอ้นั่นนะ ไอ้เขาเรียกว่าอะไร Deep Strider สาม ผมไม่ต้องมีเรือแล้วครับ ผมเดินในน้ำเอาเลยนะฮะ มันเร็วดี โอเค แต่ยังไงเรือก็เร็วกว่าเหมือนเดิมนะฮะ นะครับ อืม แต่ขี้เกียจ craft ไง อืม แต่ละครั้งนี้โอ้ <laughs> ขี้เกียจ craft มาก อืม มันต้องมีไม้ด้วยนะ ไม้ผมก็ไม่มีด้วยเนี่ยตอนนี้ โอเค เดี๋ยวเรา craft เป็นโต๊ะ craft กันนะฮะ โอเค ที่จริงต้นไม้ต้นนี้ผมจะเก็บไว้ดูเล่นนะครับ สวยดีนะฮะ มันปลูกอยู่ตรงเกาะแต่ไม่เป็นไร มันจำเป็นต้องใช้ครับ เพราะฉะนั้นเอามา craft เป็นเรือซะเดี๋ยวนี้เลย โอเค craft มาให้หมดซะ เออ โอเค ไป ไปฟาร์มทองกันครับ เดี๋ยวกินไก่ไปด้วย อ่า เห็นไหม อืม เป็นสีม่วง ฟาร์มก็เปิดใช้งานเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ นะครับ ก็สามารถยืน เอ เอฟ เค ได้นะฮะ สักชั่วโมงสองชั่วโมงก็น่าจะได้ทองเป็นหลายชุดแล้วนะครับ นะ กูก็หลายชุดเลยแหละนะครับ โอเค ไปเลยนะ จอดเรือเหมือนเดิม <laughs> สไตล์เดิม โอเค ถ้าเกิดเราออกห่างเกินไปนะครับ monster จะรีหายไปนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ให้ยืนเฝ้ามันนะครับ แล้วก็พอมันเยอะๆก็ปายาอัดมันเลยนะฮะ นะครับ อ่า มันก็จะทยอยไหลมาเรื่อยๆแหละ มันก็จะเกิดเรื่อยๆแหละนะครับ อืม เห็นไหม pigman ตัวข้างบนนู้นเห็นไหม <laughs> มันอยู่ข้างบนสูงๆเลย แต่มันก็โตมานะฮะ โอเค เดี๋ยวยืนเฝ้าข้างล่าง ทิ้งไว้สักประมาณชั่วโมงหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวเรากลับมากันอีกรอบหนึ่งนะครับ เอาละครับ ก็หลังจากที่ทิ้งไว้ประมาณชั่วโมงกว่าๆนะฮะ ประมาณชั่วโมงสิบนาทีได้มั้งนะครับ นะ ก็นี่แหละครับผลที่ได้ออกมานะฮะ มาดูซิว่ามันมีสักกี่ตัวกันนะครับ โอเค เปิดดูเลยกด เอฟ สาม ปึ๊บ อ่า มีประมาณทั้งหมดนะฮะ ที่มันอยู่ต่อหน้าผมตอนนี้ประมาณสี่ร้อยกว่าตัวนะครับ <laughs> มันก็เยอะอยู่นะ เออว่ะ ประมาณสี่ร้อยกว่าตัวนะครับ โอ้โห มันจะเยอะอะไรขนาดนี้ โอเคครับ ผมสัมผัสถึงความแหลกได้เลยนะฮะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนสักหน่อยครับ อ่า ขึ้นไปดูน้อย โอ้โห สัมผัสถึงความแหลกได้ โอ้โห นี่ครับ โอ้โห อยู่กันเป็นร้อย อือหือ เยอะมาก นะ ดูดิครับ อ๋อ มันก็จะไหลมาเรื่อยๆนะฮะ ก็ถามว่ามันมีติดขัดไหม มันก็มีบ้างนะฮะ มีบ้าง แต่ด้วยสัญชาตญาณของซอมบี้พิกแมนนะฮะ มันเดินบ่อยนะครับ เดี๋ยวมันก็เดินมาชนน้ำ แล้วน้ำก็จะพัดมันมาเองนะฮะ นี่เห็นไหมตัวนี้ เออ เห็นไหม เออ นะครับ อืม ก็ถามว่ามันติดขัดไหม มันก็ติดขัดนะฮะ แต่ถามว่าเยอะไหม มันก็ไม่เยอะนะครับ สำหรับผมมันไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำนะฮะ นะครับ อืม พวกซอมบี้ที่ติดขัดอยู่ก็ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็เท่าที่เห็นเนี่ยแหละครับ นะ แล้วผลลัพธ์ที่ได้นะฮะ ก็อยู่ตรงนี้ครับ <laughs> นี่ครับ โอ้โห เป็น สี่ร้อย กว่าตัวเลยนะฮะ โอเค นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ถ้าปายาอัดมันจะเป็นยังไงนะฮะ โอเค นะ เดี๋ยวผมจะเอาของออกจากตรงนี้ก่อนเนาะนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าของในนี้มันจะได้เยอะสักเท่าไหร่กันนะฮะ นะครับ อ่า เราดูเลเวลซิ จากเลเวล สิบสาม ผมจะเป็นเลเวลเท่าไหร่นะฮะ โอเค มา เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ โอเค ขวดแรก ยาฮิวสองนะฮะ โอเค ปึ๊บ อืม ดอกแรก โอ้ ถึงกับความแหลก ถึงกับมา โอเค ดอกที่สอง จัดไป ตายหมดยังวะเนี่ย เฮ้ย มองไม่เห็นเลเวล โอ้โห เลเวลมันเยอะเกิน ดอกที่สาม ผมมองไม่เห็นครับ ชิบหายแล้ว โอเค มองแบบนี้ ขวดที่สี่ เรียบร้อย โอ้ โอ้ แหลก แหลก โอ้เย โอ้โห ขวดที่สี่ ตายกันหมด เหลือบางตัวนะฮะ สองสามตัว โอ้ <laughs> เปิดมาเป็นแบบนี้นี่มองไม่เห็นอะไรเลย อ่ะ ดูดิ จากเลเวล สิบสามนะฮะ จะเป็นเลเวลเท่าไหร่ อ่า ดูดิ ดูดิ อ่า โอ้โห เลเวลขึ้นแบบรัวๆ <laughs> โอ้ มาปั๊มเวลได้เลยนะเนี่ย นะครับ นี่แหละเหตุผลที่ผมไม่ทำแบบ full auto นะฮะ ก็คือมันสามารถปั๊มเวลได้นะครับ โอ้โห เฮ้ย โอ้โห มันจะเยอะอะไรขนาดนี้ อ่ะ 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 <laughs> โอ้โห หน้าตา อื้อหือ สุดยอด สุดยอด นะครับ โอ้ย ผมมองไม่เห็นอะไร อ่ะ เปิดกล่องดูหน่อย ทองไหลมาเทมาครับ ได้เป็นชุดกันเลยทีเดียว โอเค ดู ดูใน hopper ดิ ดูใน hopper ครับ ผมคิดว่ามันของมันหมดหรือยังเนี่ย เอ่อ ของมันก็น่าจะอยู่ในกล่องนี้หมดแล้วนะฮะนะครับ โอเคเลเวลที่ได้มาทั้งหมดนะฮะเลเวลสี่สิบสองครับจากเลเวลสิบสามนะฮะแล้วก็ของที่ hopper ยังไม่ดูดนะครับอีกเยอะเลยดูเด็นะครับเนื้อเน่าเป็นชุดเลยนะผมพยายามเดินขึ้นไปเก็บแล้วนะฮะแต่มันไม่ดูดเข้าตัวผมนะครับโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะดึงออกจาก hopper เลยก็แล้วกันเนาะก็ให้มันดูดครับ โอเคดึงดาบออกเลยดาบนี้ตัวดีเลยครับ ดาบนี้ตัวดีในการขวางของการไหลไอของไอ hopper เลยครับ อืม โอเคผมพยายามจะกด hopper ตัวนั้นแต่มันกดไม่ได้ว่ะอืมปายาฮิวเลยปาเลยก็แล้วกันแต่มันไม่ตายว่ะครับ มันไม่ตายวะครับ <laughs> เอาดาบฟันเลยก็แล้วกันนะ เออเออเอาเลยเอาเลยดาบดาบมันเยอะจังวะ โอเคฟันรัวๆผมนี่ฟันรัวๆมาดูดิเออโอเคโอ้ดาบมันติดขัดมากครับเพราะดาบนี่แหละผมว่ามันถึงติดขัดของการไหล hopper เนี่ย โอ้กอด <laughs> โอ้เต็มตัวผมเลยโอ้ครับ โอ้โหเยอะมากครับ ไม่น่าเชื่อโอ้กูอินก็อตได้มาสิบก้อนเลยดูเด็ ดาบมันขวางการไหลของ hopper มากครับ อ่าโอเค ทุกอย่างน่าจะหมดแล้วเนาะโอเค นะครับจะได้มาเป็นประมาณนี้แหละเนาะนะครับของทั้งหมดที่ได้มานะฮะ โอเคนี่แหละครับ อ่ะประมาณชั่วโมงกว่าๆอ่ะ นี่แหละ <laughs> ผลลัพธ์ที่ได้มาครับดาบทองนี้ผมบอกแล้วว่ามันเศษขยะมากครับมันสามารถเอามาคราฟเป็นเศษทองได้ไหมเนี่ยไม่ได้ด้วย <laughs> โอ้น่าจะจับแยกได้นะจะดีมากเลยครับดูดิ มันขยะเออ sharpness สามโอ้ โอ้สุดยอดสุดยอด โอ้มี unbreak สามด้วยแต่มันอยู่ในดาบทองว่ะเอามาทำไมวะเนี่ย <laughs> โอ้โหของเนี่ยครับที่ได้มาชั่วโมงหนึ่งนะฮะ <laughs> โอ้ยเยอะเกินบางทีนะครับ ดูดิขยะมากดาบทองนี้ <laughs> ไม่รู้จะเก็บไว้ไหนแล้วเนี่ยเอาลาวาแล้วก็มาโยนใส่รัวๆได้ไหม <laughs> ขยะมาก <laughs> มันขยะมากครับโอเคเดี๋ยวผมจะเอาสิ่งที่สำคัญกลับบ้านก็แล้วกันเนาะพวกทองนะฮะพวกเนื้อเน่าสามารถเอาไปแลก emerald ได้นะครับเนื้อเน่า นะฮะดูดิ โอ้โหมันได้เยอะขนาดนี้เลยนะครับ อือหือ โอเคเอาเป็นว่ากลับบ้านก่อนดีกว่านะฮะ โอเคชั่วโมงนึงก็น่าจะได้ประมาณนี้แหละเนาะนะครับ อืมติดขัดก็มีบ้างนะฮะแต่ก็มีไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับนะ โอเคนะครับ <laughs> รวมกันตรงนั้นหมดเลยโอเคกลับบ้านไป craft หน่อยสิให้เดาว่าจะได้ gold ingot สักกี่ก้อนนะฮะ โอเคนะกลับบ้านยาวๆเลยครับ นี่แหละครับฟาร์มทองของเรานะฮะ สุดยอดมากนะครับมันเป็นฟาร์มทองที่ใหญ่ที่สุดที่ผมเคยสร้างมาแล้วนะฮะ <laughs> แล้วก็คิดว่าจะไม่สร้างใหญ่กว่านี้นะครับ <laughs> เพราะว่ามันใหญ่เกินนะ จริงๆมันใหญ่เกินแล้วผมก็ <laughs> โอ้ยคงคงไม่ทำอีกแล้วครับ ขี้เกียจแล้วนะ เลเวลสี่สิบสามก็ enchant กันเมามันได้เลยครับจังหวะนี้ อ่าโอเคเอาเรือพังด้วยเออดีมาก <laughs> ประชดเออนะ โอเคเดี๋ยวลองมา craft ดูครับว่าได้ gold ingot สักกี่ก้อนนะฮะ โอเคนี่ครับเอาไป craft เป็น gold ingot นะฮะเอา gold nugget มา craft นี่แหละครับ อ่าจะได้ประมาณนี้แหละเนาะสามสิบเจ็ดก้อนแต่ก็ถือว่าโอเคนะครับนะสามสิบเจ็ดก้อนก็ถือว่าโอเค นะสำหรับฟาร์มนี้ อืมถ้าปล่อยไว้เป็นวันนี้ <laughs> ก็คูณเข้าไปแล้วครับ เออโอเค นะเดี๋ยวเราก็ไปแลก emerald ได้เนาะนะครับก็เก็บไว้ก่อนผมขี้เกียจไปแลกตอนนี้นะฮะ โอเคครับโอเค <laughs> นะฮะก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะฮะก็คงมีเท่านี้แล้วกันนะฮะเอาเป็นว่าเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับก็สนุกมากเลยนะฮะกับฟาร์มทองฟาร์มนี้นะครับโอเคครับผมก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แล้วกันนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับฟาร์มทองสวยมากนะฮะมองจากไกลๆนี่สุดยอดเลยนะครับ